มีหลักคิดเรื่องหนึ่งจะเล่าให้คุณฟัง เป็นหลักคิดนะที่คุณเอาไปใช้ได้กับชีวิตทุกเรื่องเลยนะคะ นั่นคือมันมีบริษัทลานบินอยู่บริษัทหนึ่งนะบังเอิญว่าอีกเครื่องบินของเขาอ่ะมันจอดมันบินไม่ได้มันเสียเขาก็ไปจ้าง ช่างซ่อมมานะเชี่ยวชาญมาทุกที่เลยมาทุกคนเลยมาเยอะมากระดมกันซ่อมไอ้เครื่องบินลำนี้ แต่ปรากฏว่ามันซ่อมไม่ได้ เขาก็ทำไงดีก็เลยไปเชิญผู้ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งอ่ะที่เขาล่ำลือกันว่าโอ้โหเก่งมากเสร็จแล้วคนนี้ก็มาถึงพอมาถึงนะคะเขาถือ อุปกรณ์ของเขาอะอยู่อันเดียวนะแล้วเขาก็เดินรอบลำเลยลำเครื่องบินหนึ่งรอบ จากนั้นเขาก็เอาอีที่ซ่อมของเขาอันเดียวนี่แหละไปเคาะก๊อกก๊อก เสร็จเขาหมุนอะไรของเขาไม่รู้นะนิดๆหน่อยๆเองอะคุณเสร็จแล้วปุ๊บเขาบอกว่าไปสตาร์ทซิ พอไปสตาร์ทบึ้นดันเครื่องบินติด คุณสุดยอดมากเขาก็เลยบอกว่าไอ้เจ้าของบอกว่าหูสุดยอดเจ๋งจริงเขาบอกอ่ะค่าตัวคุณเท่าไหร่ค่าจ้างเท่าไหร่อ่ะว่าไปเขาก็บอกว่าไปเซ็นเช็คมาในราคา 999,999 เหรียญ หูมันแพงจังเจ้าของไม่ยอมค่ะโวยวายใหญ่เลยค่ะทำไมมาก็แป๊บเดียวไม่กี่สิบนาทีมาก็เคาะแป๊บเดียวแล้วทำไมค่าตัวมันแพงขนาดนี้ เขาบอกตอบกลับไปว่าจริงๆราคาซ่อมนะครับมันแค่ 9,000 เหรียญแต่ 999,000 เศษที่เหลือ คือราคาของสิ่งที่เขารู้ว่าต้องซ่อมตรงไหน สุดยอด นี่คือเรื่องราวที่ครูจะบอกคุณต่อไปนี้หลักคิดที่ครูให้คุณในวันนี้นะคุณจำไว้นะคุณว่าความรู้มันมีค่าแล้วใช่ไหมความรู้มันมีราคาแล้วใช่ไหมแต่ความไม่รู้แพงกว่าเยอะ จำไว้นะคะเพราะความไม่รู้มันคือทางตันเมื่อไหร่มีใครมาไขข้อข้องใจไขทางตันและพบแสงสว่างให้คุณได้นั่นมันมีราคาแพงมากครูยกตัวอย่างนะอย่าง Kasaetmontree ขายหน่อกล้วยวันนี้หน่อกล้วยวันนี้ของ Kasaetmontree สูงแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ที่สุด ราคาครูจะบอกความลับให้คุณฟังนะ จริงๆแล้วราคาหน่อกล้วย10 บาทแต่อีก500 บาทคือค่าที่คุณไม่รู้ว่าหน่อไหนมันเอาไปปลูกแล้วไม่ตายหน่อไหนรากมันดีหน่อไหนเง่ามันดีหน่อไหนเอาไปปลูกแล้ว 7-8 เดือนได้ผลลัพธ์สแกนได้เลยว่าหน่อไหนดีหน่อไหนไม่ดีหน่อไหนดีหน่อไหนใช้ได้หน่อไหนใช้ไม่ได้หน่อไหนคุณเอาไปปลูกโตไวได้ผลลัพธ์ 7-8 เดือนเลยด้วยกัน คุณแล้วนี่แหละสิ่งที่ Kasaetmontree ขายนั่นก็คือความแพงที่คุณหาไม่ได้จากหน่อไหนในโลกนี้เพราะเราขายสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่เรามองเห็นเราขายสิ่งที่คนอื่นมองไม่รู้แต่เรามองรู้เราขายที่คนอื่นยังไม่ได้ผลลัพธ์แต่เราได้ผลลัพธ์ฉะนั้นแล้ว3อย่างนี้แหละที่จะทำให้คุณนะเอาไปใช้และประสบความสำเร็จได้จำไว้นะคะความไม่รู้แพงกว่าความรู้ที่คุณมีทั้งหมดทั้งสิ้น Kasaetmontree ที่ปรึกษาเรื่องที่ดินฝากให้คุณคิดค่ะ
มีงานที่ไหนที่นั่นม ษยสัมพันธ์ดีแต่ว่ายากจน เต็มใจและไม่เคยคิดบ่นต้องอดต้องทนอยู่จนเลิกงาน
แต่งงานหรือขึ้นบ้านใหม่ เอาหัวใจใส่ใส่ซองช่วยงาน
ไปไหนไปด้วยแล้วก็ช่วย2 บาทขึ้นเขาลงห้วยช่วยเลยเต็มที่ไปไหนไปด้วย